ครบ2ข้อก่อน
ถูกต้อง
ได้รับของรางวัลไป
ถูกต้องอ่ะให้พี่แกงเลือกก่อนว่าเอาข้อไหนดี
ฝั่งแต่ว่าคนที่เขาดูฝั่งนี้ดูได้ใช่ไหม
ดูได้ค่ะ
โอ้โหเลิศเลยอ่ะอันเนี้ยเอาอันแรกก่อนเลยแล้วกัน
ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ใครรู้นะคะให้ยกมือนะคะ
แล้วผมควรหันหน้าทางไหนดีเนี่ยเดี๋ยวนะอันนี้นะอันนี้นะอันนี้นะ
โอเคโอเค
ไม่ยากเลยอ่ะ
ไม่ยากข้อที่หนึ่งห้ามออกเสียงด้วยนะคะค่ะไปค่ะ อ่ะค่ะแก้วค่ะแก้วค่ะ แก้วตอบว่า
ขอใจแลกเบอร์โทร ขอใจเธอแลกเบอร์
อะไรนะคะ
ขอใจเธอแลกเบอร์โทร
ขอใจเธอและเบอร์โทรแก้วเพิ่งกลับจากทะเลมาหรือเปล่าคะอ๋อไม่เกี่ยว
ขยี้อีกแล้วนะฮะ
ขอใจเธอและเบอร์ถูกไหมคะพี่แกง
ถูกต้องครับผมเอ้ย1คะแนนมาแล้วมาแล้วนะฮะ
หนึ่งคะแนน แก้วนำไปแล้วนะคะ ถ้าจะให้สนุกข้อต่อไปอย่าตอบนะคะไม่งั้นเกมมันจบเร็วนะคะ
ใช่ครับไม่งั้นจบเร็วมากนะฮะ
ช่วย
ช่วยยื้อเวลาให้พี่นิดนึงนะฮะ
พี่ จ้า
โอ้โห โอเค อันนี้ เอาอันนี้เอาอันนี้
โอเค ข้อ8นะคะ ค่ะผู้แข่งขันอย่าเพิ่งมัวเมากันเองค่ะ สนใจทาง ศิลปินของเราด้วยข้อนี้นะคะ ห้ามออกเสียงเช่นกันเชิญพี่แกงค่ะ อ่ะค่ะพี่นิ้งยกก่อนนะคะ ค่ะพี่นิ้งตอบว่า
อโนไทยค่ะ
อโนไทยนะคะ
ถูกต้องครับ
เอ้ ย ค่ะถ้าเมื่อกี้มิงจะตอบว่าอะไรคะ เมื่อกี้หนูจะตอบว่าอะไร
อโนไทยเหมือนกัน
อ๋อ
เป็นไงล่ะ
มิงจะตอบว่าขอใจเธอแลกเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไม่ถึงบอกว่าไม่ยากไม่ยากนะครับแต่ต่อไปอันเนี้ยจะต้องคิดนิดหนึ่ง
ไม่ยากใช่
เราเลือกไว้แล้วแหละ
เพราะว่าข้อง่ายมันหมดไปแล้วนะคะพี่แกงค่ะ โอเคหมายเลข 7นะ
อันเนี้ย อาจจะยากนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่ายังไม่เคยทำออกสื่อที่ไหนเลย
ค่ะ ใช่
นะฮะ
ต้องอาศัยความรักจริง
นะฮะก็ ลองเดากันดูแล้วกันว่าท่านี้คือท่าอะไรนะครับ
อันนี้อะไรคะอะไรคะ
เก๋ๆชิคชิค
เก๋เก๋ชิคชิค
ถูกต้องครับ โอ้โห
แน่นอนมากอ่ะ
อะไรอ่ะรู้ได้ยังไงอ่ะเราไม่เคยทำออกให้ใครดูเลยนะ
เออ
อันนี้คือมีเจอ้อเคยเห็นคนเดียวเลยนะอันเนี้ย
อ่ะ ถือว่าเป็นรางวัลพิเศษมอบเค้กกล้วยหอมที่ทานแล้วให้พี่ตุล ไปก่อน <laughs> ถือเป็นรางวัลพิเศษ
มันคืออันนี้มันคือเก๋ๆชิคๆงี้
อ่า มันมาจากไหนอะเธอ
นะฮะ สุดยอดนะฮะพี่ตูนสุดยอดสุดยอด
ท่านี้มันมาจากไหนอะ
คือจริงๆคำนี้คือน้องมีน้องคนหนึ่งที่สนิทเขาพูดแต่ผมมาคิดท่าเองว่ามันเก๋ๆชิคๆงี้
เออเออ อ๋อ
นะฮะ
เหรอ
นะฮะ
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้
มาข้อต่อไปนะคะใครที่ยังไม่มีคะแนนต้องเร่งมีนิดนึงนะคะหรือถ้าคิดว่าสู้ไม่ได้สู้ไม่ไหวแล้วก็ไม่ต้อง
ครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อันไหนดีคะ
นะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาอันนี้ครับอันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยากแต่อันนี้ต้องมีตัวช่วยนิดหนึ่งนะฮะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เอาละครับ1 2 3
ค่ะ ครับ ใครอ่ะค่ะอ่ะให้มินให้โอกาสมินก่อน
อ่ะยกก่อน
มินตอบว่าคู่เกย์นะคะไม่ถูกนะคะ
หนุ่มลากกอดเหรอ
หนุ่มหน้ากอดนะคะ
ผิดครับผม
ผิดค่ะพี่นิ้งค่ะ
บิ๊กฮักค่ะกอดแน่น
ถูกต้องครับ
กอด แน่นๆค่ะ
เอ้ยนี่ได้2คะแนนแล้วป่ะครับได้แล้ว
ทำไมรู้ว่า
ได้แล้ว
คำนี้มีความ ผูกพันกับแกงอย่างไรคะ
พี่แกงชอบบอกค่ะแบบเวลามีพี่แกงพูดอะไรอย่างเงี้ยก็จะลงท้ายด้วยอย่างนี้
ก่อนแน่นๆได้ นะฮะ
เพราะฉะนั้นนะคะพี่นิ้งอยู่บนเวทีกับเราก่อนนะคะที่เหลือค่ะกับที่นั่งค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับขอบคุณนะครับ
เอาแต่เรามีของที่ระลึกมอบให้นะคะเป็น ที่เหลือ4ท่านนะคะได้รับเป็น พี่แกงมอบนะคะ
ได้
ค่ะ นี่ขอบคุณค่ะพี่นิ้งอยู่บนเวทีด้วยกันก่อนนะคะ
มาตรงนี้เลยครับ
ถ้าเกิดว่าไซส์มันใหญ่ไปเอาไปซักน้ำร้อน2ทีนะคะ รางวัล นี้นะคะ พี่นิ้งนะคะจะได้รับนะคะภาพถ่ายโพลารอยด์กอดแน่นๆกับพี่แกงนะคะ ถ่ายปุ๊บรับปั๊บไปได้เลยนะคะ ไฟมันเหลืองไปไหมคะคุณพี่คะ อ๋อรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ
เมื่อกี้ถ่ายข้างนี้อาจจะไม่เห็นครับ
อีกรูปเผื่ออีกรูปด้านหน้าไหมคุณพี่
ให้เขาเห็นด้วยว่าเรากอดกันยังไง
ใช่ นี่
นะครับแล้วก็อันนี้ด้วย
แม่ กอดเป็นงูเหลือมรัดเลยนะคะ ตอนนี้น้องม้ามช้ำแล้วนะคะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่นิ้งด้วยนะคะ
นะฮะ นะฮะ ขอบคุณครับผมขอเสียงหน่อยครับ